สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม World of Tank Blitz กันแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสายวิจัยหรือรถพรีเมียมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาทองแบบสายฟรี หรือไม่ก็คนเติมแบบเติมบางครั้ง แล้วก็สายทุนนิยม สายฟรีวิธีการหาทองของสายฟรีก็ง่ายๆ ก็คือการดูโฆษณา อย่างเช่น ดูโฆษณาหนึ่งครั้งได้ทองสิบทอง แต่ว่ามันจะทำได้แค่ห้าครั้งต่อวัน หรือแม้แต่การดูโฆษณาเอากล่องสุ่มโทษที ดูโฆษณาเอากล่องสุ่มก็มีโอกาสได้ทอง แบบนี้ก็คือตัวเร่งตัวเร่งทอง จะถ้าเราเล่นเกมหนึ่งนั้นไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แต่เราจะได้ทอง หรือไม่ก็ ประกาศไปรษณียบัตรทอง ถ้าเราสะสมครบ ยี่สิบ อันเราจะได้ หนึ่งร้อย ทอง หรือไม่ก็กิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นกิจกรรม Battle Pass เราก็จะได้ทองเหมือนกัน แต่จะอยู่ดาดหลังๆเลย พวกเราจะได้ทองประมาณ สามร้อยห้าสิบ ทองต่อ Battle Pass หนึ่งอัน ต่อ ต่อมาหาทองจากกล่องสุ่ม กล่องสุ่มแต่ละกล่องก็จะมีโอกาสในการ drop ทองไม่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นกล่องลึกลับ ก็จะมีโอกาส drop ทองอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย ทอง มันก็จะแตกต่างกัน หรือแม้แต่กล่องอื่นๆก็ยังมีทอง drop เหมือนกัน ต่อมาสายกลาง ถ้าให้แนะนำเติมทองมากสุดก็คือเติมจาก Battle Pass Battle Pass ก็พวกนี้แหละครับ นี่ สี่ร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน อะไรเงี้ย เนี่ย Battle Pass ถ้าเราได้ Battle Pass ปุ๊บเราก็จะได้ปลดล็อกส่วนล่างนี่ ซึ่งเราก็สามารถได้ทองได้ ก็ตามนี้เลย ได้ทองประมาณ พันสองร้อย มั้ง ถ้าเกิดคุณขยันทำภารกิจอะไรมากมาย ต่อมาก็สายเติม คุณก็เห็นเลยว่าในเกมนี้มีแพ็คเติมเยอะขนาดไหน คุณก็สามารถจัดได้เลย นี่เห็นไปก็มีแต่ทองทองทองนะครับ นี่ยิ่งยิ่งหน้าทองนี่ยิ่งเยอะเลย นี่ ถ้าคุณทุนหนาคุณก็เติมไป สายฟรีก็ถ้าคุณเป็นสายฟรีที่ดวงดีคุณอาจจะได้รถพรีเมียมอย่างยกตัวอย่างตัวนี้ แล้วคุณไม่ชอบหรืออยากขายเพื่อไปสุ่มรถคันอื่น คุณก็สามารถขายได้ โดยการกดตรงนี้ นี่ อันนี้ทำได้ทั้งสามสายเลย ถ้าเกิดคุณได้รถพรีเมียมเป็นรถฟ้า แล้วคุณไม่ถูกใจไม่เล่นไม่อะไรทั้งนั้น คุณก็ขายได้ แต่ถ้าเป็นรถทอง คุณขายได้แต่เงินครับ นี่ แต่จะได้เงินเยอะมากเลย นี่ ขาย โอเคก็จบสำหรับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย